มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยอยู่แล้วก็สวยขึ้นไปอีกนะคะสำหรับนักร้องสาวชื่อดังตั๊กแตน ชลดาล่าสุด เธอตัดสินใจทำศัลยกรรมเปลี่ยนลุคตัวเองหน้าเด็กลงมากค่ะทำเอาทุกคนต่างตะลึงกับความสวยที่แทบจะจำไม่ได้ วันนี้เราจะพาไปส่องความสวยหลังศัลยกรรมได้ 7 วันนะคะ แม้ว่าใบหน้ายังคงบวมอยู่ ยังไม่เข้าที่แต่บอกเลยค่ะว่าสวยเป๊ะ จนถูกแซวว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่แล้วค่ะ วันที่ 12 สิงหาคมเธอได้ตัดไหมแล้วนะคะ ซึ่งหน้าใหม่ของสาวตั๊กแตน สวยเป๊ะขึ้นขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ หน้าเด็กเหมือนคนละคนเลยค่ะ สวยเป๊ะจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ